สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ดร.แด๊ก ธนกรวังบุญคงชนะ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รองหัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ใช้เวลาบ่มเพาะความรักกับอดีตเพื่อนอย่างแคตตี้ แคทลีนมาลีนนท์ทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลมาลีนนท์ประธานกรรมการบมจ.ไทยโซล่าเอเนยีมาร่วม 10 ปี ก่อนจะตกลงปลงใจร่วมใช้ชีวิตคู่กันในที่สุด โดยเคยเผยว่าเจอครั้งแรกที่สภา และได้ไปเรียนหลักสูตรภูมิพลังแผ่นดินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยกัน งานมงคลสมรสวันนี้จัดขึ้นที่โรงแรมเดอะริสบางกอก มีนายวรวิทย์กังสศิเทียม อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ เป็นประธานในพิธี แม้ไร้เงานายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ร่อนการ์ดเชิญไปแล้ว แต่นายทักษิณได้ส่งของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีแทน และมีรัฐมนตรีมาร่วมงานคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติมีหัวหน้าพรรคนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พร้อมด้วยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะเลขาธิการพรรคนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะรองหัวหน้าพรรคนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราชนายอนุชานาคาไสยสสชัยนาทนายหิมาลัยผิวพันธ์สมาชิกพรรคร่วมแสดงความยินดีด้วยนอกจากนี้ยังมีคนดังอย่างนายชูวิทย์ปรากฏตัวพร้อมวาทะเด็ดสักวันหนึ่งชูวิทย์จะกลับมาเพราะประเทศชาติต้องการตอนนี้หนูมันเยอะ